สวัสดีครับวันนี้เราก็ พบกับช่อง Lifeแล๊นRun นะครับวันนี้เรามาที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะครับก็ ยังงงอยู่นะเพราะว่าวัดไหนก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนี่เอง พอดีมาครับ ทางอำเภอนะครับเขาเขาก็พามา พามาเที่ยวที่วัด อ่าแล้วตรงข้ามก็จะมีตลาดร่มหุบนะครับ แต่เราเข้าไปวัดไหว้พระก่อน เราไปชมบรรยากาศพระก่อน ว่าเป็นยังไงครับ ก็มาอยู่ข้างใน วิหารนะครับอพอวัดบ้านแหลมก็จะอยู่ข้างบนนะครับ อ่า ก็จะมีอ่า น่าจะเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของ เพราะว่า ตอนที่ ผมก็เคยเช่านะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแต่ไม่เคยมานะครับจริงๆก็จะ ขนาดประมาณเท่าคน คนยืนนะครับ ก็เหมือนจะพอดีคนแหละแต่ลักษณะงดงามมากนะครับ อาจจะส่งเสียงดังมากก็ไม่ได้เท่าเท่าสิก็คือ เขาจะติดกล้องวิดีโอนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยไม่สามารถไหว้ออกคือไหว้ข้างหน้านะครับธูปเทียน ไหว้ข้างหน้าข้างในก็จะมากราบแล้วก็เสี่ยงเสียมสีนะครับแล้วก็เสี่ยงทาย โอเคครับเราก็ไปตลาดร่มหุบต่อ อ่าเดี๋ยวเราไปเก็บอ่าบรรยากาศตลาดร่มหุบเดียวนะครับ ไปอันนี้ก็มีเอ่อของฝากของกินอะไรนะครับแล้วก็ เอ่อมาไหว้พระก็สบายใจแล้ว กลับไปได้ทำงานต่อเต็มที่นะครับก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็จะมี อ่าพระ อ่า ที่ลอยน้ำนะครับก็จะมีบ้านแหลมไร่ขิงโสธร รูปจากขนาด ก็มันเป็นประวัติถ้าใครเคยฟังนะครับอ่า ผมยังไม่เล่าเลยเพราะให้ผมไปค้นประวัติมาก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันไม่แม่น อ่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยนะครับก็จะมีหลายองค์ครับอ่าบ้านแหลมก็เป็น ส่วนหนึ่งของในนั้น ก็ เอ่อ ต้องมานะครับในชีวิต ต้องมา คือ ไม่ได้บังคับครับแต่กราบเป็น พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ในรูปแบบหนึ่งแล้วก็พระก็พระเก่าก็ค่อนข้างมีราคาครับน่าจะปีหนึ่งกว่าปีศูนย์กว่าอะไรประมาณนี้ อ่าสักครั้งในชีวิต มากราบครับ แล้วจะ ซาบซึ้ง งั้นเดี๋ยว ไปถ่ายตลาดร่มหุบแป๊บนะครับเดี๋ยวไม่ทันเวลามีเวลาแค่ยี่สิบนาทีฝนก็จะตกด้วย ก็มาถึงแล้วนะครับตลาดร่มหุบครับอ่าอันนี้สถานีแม่กลองนะครับ เดี๋ยวเราเดินข้ามแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็ ของกินครับ เสื้อผ้านี่นะมันก็เดี๋ยวครับพอถ้ารถไฟแล่นครับ ลมมันก็จะหุบ รถไฟวิ่งทั้งวันเหรอ อ๋อ อ่าวิ่งวันละสี่รอบ อ่าถ้าใครมาแม่กลองก็ อ่า มาได้นะครับ แต่ผมจะเดินไม่สุดนะ อ่าบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นของกิน ไม่มีให้เหมือนเหมือนตลาดบ้านเราครับกับเวลารถไฟ มาล่มก็จะหุบไป โอ้ปลา มันก็เหมือนเราเดินเล่น รางรถไฟนะครับ อ่ะผมจะไม่เดินไปสุดนะผมจะไปแล้ว เพราะว่าเวลาเรามีน้อยนะครับวันนี้ ก็ อ่ะวันนี้เราก็จะประมาณเท่านี้นะครับจะอ่าน วันนี้ก็น่าจะไปหลายที่ เดิน ขอพามาดูงานนะครับแล้วก็ พามาเที่ยวเล่นนิดหน่อยครับส่วนมากจะนั่งบนรถซะเยอะ เที่ยวเล่นไม่ค่อย เท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นโอ้แต่นี้น่าสนนะครับเป็นเหมือนตลาดเก่า ผมเดินทะลุไม่ใช่เลย มันทะลุคงทะลุได้แหละ มันก็จะเป็นตลาดนะครับแต่ส่วนมากจะเน้นที่รางรถไฟมากกว่า อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับก็เหมือนร้านค้าตามตึกแต่น่าจะเป็น ย่านที่มีอายุราวๆเอ่อ สามสิบสี่สิบปีคงได้ประมาณ อ่าเดี๋ยวดูซอยก่อนทะลุได้ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวผมเดินตัดก่อน นะครับ ก็จะเป็นอ่าตึกอย่างเงี้ยฮะตึกอย่างเงี้ยมีอายุนะครับประมาณสามสิบสี่สิบปี กันออกมาแล้วนะครับเราก็เดินอีกหน่อยเดี๋ยวเราเข้าไปหน้าวัด หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาไม้จับมั้งแล้ววิดีโอผมสั่นน่ะ เดินถือ ต้องการการสั่นนะครับ